ป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ ครับมื้อนี้มาพอกันวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตอนสายๆจักหน่อยนะครับเด้อครับมื้อนี้นะครับเอาใจสายบรรทุกคือเก่าครับพี่น้องครับนำเอาหกล้อนะครับหกล้อเป็น
ค่ะสวัสดีจ้า
HINO เอฟ ซี Super เสียนะครับ HINO เอฟ ซี Super เสีย HINO เอฟ ซี Super เสียในตำนานนะครับพี่น้องครับเป็นรถที่
อืม
นี่แหละครับบอกตรงๆเลยว่านะครับโกตุกเนี่ยนะผู้เว้านี่แหละครับเกิดเกิดได้ไงมากกันเนี่ยคือรถคันแรกของผมครับพี่น้องนี่แหละเป็น HINO เอฟ ซี Super เสียเนี่ย ผมขับรถเป็นกระย่อนรถรุ่นนี้แหละครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเอา มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ รถคันนี้
อ่า
สีเดิมตลอดนะครับบางๆเลยครับพี่น้องหัวนี่เดิมเดิมเดิมที่สุดในโลก หัวนี่บางๆครับพี่น้องนะครับเป็นรถ นะครับทีมงานของผมเองนะครับทีมงานโกตุกนี่แหละแต่ว่า เพิ่นเศร้านะครับเพิ่นเศร้า นะครับเป็นรถรับจ้างรับจ้างแลนรับจ้างกรุงเทพครับพี่น้องแลนรับจ้างกรุงเทพครับพี่น้องรถในทีมงานนะครับ
เบิ่งภายในเด้อค่ะเด้อเบิ่งภายในก่อนจ้ะ
นะครับเด้อ อ่านะครับภายในก็สวยนะครับพี่น้อง ภายในนี่สวยสวยงามนะครับอยู่ครบนะครับ สวยนะครับ ในนะครับรักษาดีนะครับรถคันนี้เป็นคนเจ้าของรักษาดีนะครับเพจนะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เดิมมัดครับพี่น้อง นี่นะครับ
สติกเกอร์ก็เดิมจ้ะ
ครับ
สติกเกอร์ยังอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ งามครับรถเป็นรถที่รูปลักษณ์ ที่ โบราณสมัยครับพี่น้อง นะครับข้างในห้องโดยสารนี่สะอาดสะอ้านนะครับแอร์มีนะครับแต่ว่าต้องพี่น้องต้องไปเช็คระบบอีกหน่อยนึงนะครับ
ภายในสะอาด อืม
มันบ่เย็นนะครับ แอร์นี่มีครับ
เพิ่นรักษาดีเด้อค่ะเด้อคันนี้
ครับรถรักษาดีครับสีนี่เดิมเดิมบางๆแล้วครับพี่น้องนะครับกระบะยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับกระบะนี่ยาวห้าเมตรเครื่องห้าเมตรห้าสิบครับพี่น้องนะครับแต่งมาเรียบร้อยนะครับเป็นรถหุ่นดีรถคันนี้เป็นรถหุ่นดีนะครับเด้อครับคัสซี่นี่บ่มีหมองติแล้วครับพี่น้องคัสซี่นี่เหลี่ยมมงนะครับ
คัสซีสวย
คัสซี่นี่เป็นรถคัสซี่ที่เหลี่ยมมงเลยคันนี้นะครับสะอาดสะอ้านนะครับยางนะครับข้างหน้านี่ครับเป็นล้อแม็กแม็กบรรทุกนะครับยางใหม่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยางเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเด้อ นะครับ เอายาวมายาวมาครับพี่น้อง อ่ากระบะนี่บ่มีหมองผุแม้กระทั่งจุดเดียวครับพี่น้อง กระบะนี่ไม่มีพี่ผุแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับเป็นคอก นะครับคอกบรรทุกนะครับเป็น เหล็กงามๆเลยนะครับเด้อ นะครับ อ่าเบิ้งนะครับแหนบเสริมมาเรียบร้อยครับ
สีสวย
คัสซี่ที่ทับหลังมาให้น้ำนะครับล้อหลังนะครับเป็น Bridgestone นะครับเป็น Bridgestone นะครับ แปดสองห้า อาร์ สิบหก นะครับ อ่าหลังคัสซี่สวยๆครับพี่น้อง
อืม
ระบบไฟครบครบจบจบครับ
ค่ะพร้อมใส่เลยค่ะคันนี้
รถอยู่คันนี้ไม่ต้องเห็นยังอีกครับพี่น้องรถพร้อมใส่นะครับเด้อครับว่าจะเป็นร้านของเก่านะครับรับซื้อของเก่านี่เหมาะมากเลยครับเอาสิไปแลนอ้อยแลนมั่นกันแล้วนะครับ
กระบะ เทิงกระบะกันจ้ะโอ
ครับกระบะกระบะนี่ครับกระบะไม้ปูทับวางทับด้วยเหล็กนะครับบ่มีมองแตกมองหักดอกครับกระบะ
้ ผ้า ผ้าใบให้น้ำบ่นี่ค่ะป๊า
ไว้ผ้าใบบ่ให้เด้อ
ดี
ผ้าใบข่อยไว้แต่ปกเฟี้ยง
บ่ บ่แถมเพิ่นโลดล่ะ
บ่บ่บ่ข่อยไว้แต่ปกเฟี้ยง เออให้มันสุแนวเลยเนาะ
โอ้ยผ้าใบบ่ให้
นะครับอ้าวยาวมายาวมานะครับมันสิยาวไปนะครับเบิ้งคัสซี่นะครับดำดำเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับ
สีสวยมากเลยค่ะ
ครับสีสวยครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เด้อนะครับเออเนี่ยยังเจ๋วเจ๋วเลยครับสติกเกอร์คัสซี่ก็ยังอยู่เลยนะครับเด้อ นะครับ ยังอยู่นะครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาใหม่พี่น้อง
ครบทุกอย่างค่ะ
นะครับ ท่อไอเสียเป็นของ HINO ท่อพักก็ของ HINO เลยต้นตำรับบ่มีการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องงามครับ สีนี่ นะครับ นี่เดียวตลอดล่ำเอามาทางนี้ก่อนนะครับบอกราคาพี่น้องก่อนก่อนสิไปเบิ้งเครื่องครับพี่น้องบอกราคาพี่น้องก่อน พี่น้องนี่เส้นก่อนรถคันนี้ผมตั้งอยู่ที่นะครับฟังดีๆนะพี่น้องเด้อ สามแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท นะครับ
คุณพ่อคือ
เอาข่อยข่อยใส่จังหน่อยปีใหม่ข่อยใส่ข่อยใส่ จังหน่อยอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ
มันเจ้าได้ที่เอาติคุณพ่อได้ที่แล้วบ่
เออได้ทีนะจังหน่อย
ว่าแม่นอยู่หน้าร้านหมอลำ
ว้า สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทมาคุยกันได้ครับพี่น้อง
คุยได้อีกเนาะค่ะเนาะ
คุยคุยได้อีกครับ
จ้า
เครื่องยนต์นี่เลี้ยงขับเนี่ยนะผมขับมากรถคันนี้ขับมาจากกรุงเทพครับพี่น้องขับดีครับนะครับ
อืม
น้ำไหลเหี่ยหยดหยดว่ามันรับป้าบุละเลี้ยงขับนะครับนี่กันส้นนี่เดิมนะครับข้างล่างไส้ของสิงห์ไฮเทคนะครับข้างบนนี่ว่างทับด้วยเหล็กตีนเป็ดตีนไก่นะครับสามารถขึ้นเหยียบรับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลนะครับยืนเหยียบเช็ดกระจกได้เลยนะครับพี่น้องแต่งมาแข็งแรงแต่งมางามๆครับกระจกนี่ทำใหม่ทำมาให้ขาเลดนะครับทำเป็นเหมือน
แข็งแรง แข็งแรงค่ะแข็งแรง ค่ะค่ะ
ตัวเมกานะครับ
ดูกระจกก็สวยนะคะ
เออกระจกนี่ก็สวยทำมาใหม่ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเออแต่งมาจบๆเลยพี่น้องนะครับ
สวย
แต่งมาจบๆอ่ะเดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ้งเครื่อง
อ่ะ
เบิ้งเครื่องยนต์นำนะครับ
ค่ะ
ดูเครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้ท่าให้เลยเรื่องเครื่องยนต์ เปิดไว้เลยข่อยจะเริ่มหรอก เออ เอา
อ่ะ
ได้บ่เปิดหัว เอา เอา
บ่ถูกล็อกบ่
ตะกอนกับตะฟังเคยมีอยู่ที่ตะวะ
เอ๊ะ บ่ได้เปิดโดนแล้ว
ไม่ได้เปิด
โอ้ย
ของลืมเข้าลืม เอา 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 ดึง ตัวนี้ เออ
ไปได้ปะล่ะ
เดี๋ยวนะ
เออได้แล้วได้แล้ว
เออ เอา หัวกับบ่หนักเนี่ยเบาๆ
ค่ะหัวบ่หนัก
ปึ๊บอ่าล็อกเลยหัวกับบ่หนักครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ แห่งพ่อปันตาตะกะแตนพี่น้อง นะครับแห่งคอเลาะเรื่องเครื่องยนต์นี่แห่งคอเลาะ นะครับเด้อ แห่งคอเลาะพ่อปันตาตะกะแตนนะครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะฟังเสียงจังหน่อยพี่น้อง
สวยๆเดิมๆ
เด้อ นี่แหละครับ รถจังใดมาเสียงมวนครับมวนแน่เนี่ย
มันก็นิ่มนะจ๊ะ
เสียงนิ่มไว้เลยดิรถบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ ครับพอเลี้ยงรถเนี่ย อ่ะ พี่น้องเบิ่งยังไงเบิ่งนี่เกี่ยวกัน ครับแห่งเจี๊ยก อันนี้มันออกเนี่ยโอ้มาไงเนี่ย
เนี่ย
ใช่แล้วพี่น้องบ้านคอย
ลองเก็บไว้ค่ะ
อ่า อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อ นะครับ มาฐานมาฐาน นะครับมาฐาน นะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเงินนี่ใส่แล้วหนีไปหาตายเขาบ่หมด <laughs> เขาบ่ห่างเขาบ่ห่าง
บ่ห่าง
ดีพวกเครื่องเครื่องเนี่ย
ผู้ใดหารถใส่งานก็เป็นตาเป็นตามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เรื่องเครื่องเนี่ยจะมันดีครับเด้อเครื่องเนี่ยว่าเรื่องเครื่องเนี่ย ครับเอาเบิ้งหมอน้ำ
จ้า
ไอพี่น้องในเบิ้งหมอน้ำน้ำกันโอ้รถคันใหญ่ข่อยก็ขึ้นยาก เออ ครับ เบิ้งเลยครับเออเห็นปะเห็นปะ เออเบิ้งเบิ้งน้ำนะครับ หมอน้ำเขียวโยงโยงครับใส่น้ำยาล่อเย็น นะครับ ผมมีปัญหายังทั้งสิ้นเลยรถอ่ะ แลนนี่จ้าดจ้าด จบจบเลย
สวยมากค่ะ
นะครับเอาลงจังหน่อยลงกันเนาะ
ลงเลยลงเลยจ้า
นะ อ่ะ
สวยตลอด สวยตลอดลำนะคะเด้อ
สวยตลอดลำนะครับพี่น้องขอบอกไว้ก่อนเด้อ พี่น้องขันมุเจ้าที่ซื้อรถบรรทุกนะครับขันมุเจ้าพลาดคันนี้นะครับถือว่า
ไปเร็ว
มูเจ้าพลาดแล้วนะครับขันมูเจ้าบ่ซื้อคันนี้ก็ถือว่ามูเจ้าพลาดละ
อืมอืม
นะครับว่าราคานี่สมเหตุสมผลครับพี่น้องนะครับ
อืมแล้ว
ผมได้มาบ่แพงนะครับผมก็ปันพี่ปันน้องไปใส่ในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม
มาเว้ามาคุยผมลดได้อีกครับพี่น้องนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ บ่เว้าหยังหลายก็เว้าหลายเติบแล้วล่ะวะ
อืม
นะครับเอาสำนีนครเนาะพี่น้องเนาะครับโอกาสหน้าจะมาพอกันไหมพอคันน้ำงามสวยๆกับสีมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่านะครับ
เออ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ